สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของท่านปู่พระยายมราช ท่านได้ฝากลงมาจากเบื้องบน อยากให้ทุกท่านได้ฟัง แล้วชีวิตของท่านจะได้พบกับความสุข พระโอวาทจากท่านปู่พญายมราช ผู้เป็นใหญ่ในเมืองมนุษย์ บอกว่าทุกคนขอให้ตัดความสงสัยในคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เสีย ผู้ใดลังเลในพระรัตนตรัย ไม่ถึงธรรมนะ ลูกทุกคนเร่งสร้างกุศล ทำให้ดี ให้จริงจัง นิวรณ์ทั้งห้าจงตัดทิ้งออกไปจากจิต นิวรณ์ห้าคือ หนึ่ง ความรักในรูป รส กลิ่น เสียง สอง ความหงุดหงิดไม่พอใจ ความง่วงเหงาหาวนอน ขี้เกียจในการปฏิบัติธรรม สี่ ความฟุ้งซ่านคิดไร้สาระ คิดแต่ในทางโลก ไม่คิดทางออกจากขันธ์ห้า ห้า ความลังเลสงสัยในผลของการปฏิบัติธรรม ตามที่พระพุทธองค์ทรงสอน คิดว่าไม่มีผลจริง ข้างล่างคือนรกโลก มีผีนรกมากมาย พวกผีนรกนี้ก็มาจากคนที่ทำผิดศีลห้า ฆ่าคน ฆ่าสัตว์ ลักขโมย มีชู้ พูดปด คดโกง พูดให้คนเป็นทุกข์ ดื่มสุรายาฟิน เล่นการพนัน ไม่กตัญญูต่อคุณพ่อ คุณแม่ ผู้มีพระคุณ ปรามาสพระอริยะเจ้า ก็ลงนรกได้ ทำไมคนไม่เลือกเดินทางไปสวรรค์กันเล่า ทำไมคนจึงเลือกเดินทางไปนรกกัน ตอบได้ไหม เพราะความไม่รู้ คิดว่านรกสวรรค์ไม่มีจริง คิดว่าตายแล้วศูนย์ ชาตินี้มีชีวิตอยู่ชาติเดียวจบกัน ถ้าเข้าใจผิดมีอวิชชาแบบนี้ ปัญญาย่อมไม่เกิด แล้วจะเดินขึ้นสวรรค์ได้อย่างไรเล่า คอยถามพวกผี หรือวิญญาณของคนที่ตายแล้วทุกวัน ถึงบุญกุศล ความดีที่เคยทำไว้ในสมัยเป็นคน ถ้านึกได้ ข้าก็จะให้ไปเสวยสุขที่สวรรค์ก่อน มันก็ระลึกถึงบุญกุศลกันไม่ออกสักตัวสักตน พวกผีนรกพวกนี้ คนที่ตลอดชีวิตไม่เคยสร้างบุญกุศล เขาก็ระลึกนึกถึงความดีไม่ได้ ถ้าเขาใส่ใจบุญกุศลสักนิด เช่นตักบาตร ไหว้พระ สวดมนต์ ทำบุญให้ทาน ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ เขาก็จะนึกออก สร้างพระพุทธรูป ทอดพระป่า ทอดกฐิน วิหารทาน ดีทั้งนั้นได้ไปสวรรค์ได้ง่าย เพราะเขาไม่ทราบว่ากฎของกรรมดีกรรมชั่วมีจริง เขาจึงต้องเวียนกลับไปสู่อบายภูมิ มีนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานเป็นต้น อย่านึกว่าปู่ดีใจนะ ที่เห็นพวกเจ้าลงนรกกัน นึกหรือว่าทรมานวิญญาณผีนรกแล้วมันสุขใจ ท่านปู่พญายมราชเป็นทุกข์ใจมาก สวรรค์มีทางกว้างขวางไปก็ง่ายมาก ทำไมไม่ไปทางสวรรค์ นรกไม่มีประตูปิดกั้น คนก็ยังจะดันแส่หาเรื่องผิดศีลเข้าไปจนได้ หากเจ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ในบรรดาคนในโลกที่ตายไปนั้น มีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่จะเดินขึ้นสวรรค์ หายากนะลูก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปนรก เพราะความไม่เข้าใจในชีวิต จิตเศร้าหมองติดอยู่ในคนรัก ในทรัพย์สินเงินทอง ก่อนตายไม่ได้นึกถึงพระในศาสนาของตน นึกถึงพระศาสดาองค์ใดก็ดีทั้งนั้น จิตจะสะอาด พวกที่เขาตายโดยอุบัติเหตุ ก็ให้ญาติรีบทำสังฆทาน ถวายอาหารพระพุทธรูป ขนาดไหนก็ได้ ผ้าไตรจีวร และปัจจัยการสร้างวิหาร วัดไหนก็ได้ เป็นสังฆทาน วิหารทาน ธรรมทาน ทำสมาธิภาวนา อุทิศส่วนกุศลเจาะจงให้แก่ผู้ตายแล้วโดยตรง ก่อนที่เขาจะลงนรก เขารับรู้และอนุโมทนาก็จะพ้นขุมนรก เพื่อความแน่ใจว่าผู้ตายจะได้รับบุญที่ญาติส่งไปให้ ก็กล่าวขอมอบฝากกับท่านปู่พระยายมราช ขอให้ท่านบอกกับผู้ตาย ชื่อนั้นชื่อนี้ ให้เขาได้โมทนา ความเป็นทิพย์ของท่านปู่พระยายมราช มีท่านรับทราบ ท่านเต็มใจที่จะบอก เพราะท่านไม่ต้องการให้ใครลงนรก เพราะบางครั้งคนตายทำบุญกุศลมามากตอนมีชีวิต แต่ก่อนตายจิตใจว้าวุ่น วิตกกังวล กลัวเป็นห่วงญาติ ห่วงทรัพย์สมบัติจิตเศร้าหมอง จิตวิญญาณก็ไปทางต่ำ คืออบายภูมิ ผู้รับอนุตตรธรรม รับธรรมไว้ในจิตใจ ไม่ผิดศีลห้าอีกต่อไป ย่อมได้รับการโปรด หลุดพ้นจากการควบคุมของยมทูต มีการไหว้พระสวดมนต์ มีพระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์อยู่ในใจ ก็มีเทพเทวดาคอยรักษาคุ้มครองป้องกันภัย ทุกคนมีบาป ทุกคนจึงต้องรีบเร่ง ทำบุญหนีบาป บาปเก่าในอดีตชาติ ยังคอยจ้องติดตามเราอยู่ตลอดเวลา รีบเตรียมรับกรรม อย่ากลัวตาย จงพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับบาปกรรม บาปกรรมที่หนักที่สุดก็คือ เจ้าจะได้รับความเจ็บปวดรวดร้าว ก่อนที่ร่างกายจะแตกสลาย ตายไปนั่นแหละจำไว้เถิดลูกเอ๋ย จงรีบเร่งใช้สติปัญญาที่เรามี พิจารณาขันธ์ห้าให้ได้มากที่สุด คือสักกายทิฏฐินั่นแหละ ให้พิจารณาว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์เป็นโทษ เป็นของสกปรก ไม่ใช่ของเรา จิตเป็นของเรา จะบังคับร่างกายก็ไม่ได้ ต้องปล่อยทำเฉย ทิ้งร่างกายขันธ์ห้า เป็นเรื่องของโลกของธาตุสี่ ดิน น้ำ ลมไฟเสียนั่นแหละ เจ้าจะปลดกรรมเก่าได้ พอปลดปล่อยขันธ์ห้าออกจากจิตใจเจ้าได้แล้ว มันก็จะทุกข์น้อยลง เมื่อบาปกรรมเก่าของเจ้ามาถึง เจ้าก็จะคิดว่ากรรมเก่าทำเจ้าได้เฉพาะร่างกายเท่านั้น จิตเจ้าชนะร่างกาย ไม่เป็นทาสของร่างกายแล้ว และร่างกายก็ไม่ใช่ของเจ้า จะเจ็บปวดจะทรมานได้อย่างไร ก็เป็นเรื่องของขันธ์ห้า จิตของเจ้าก็จะนอนยิ้ม เพราะเห็นว่าร่างกายมันไม่ใช่ของเจ้า นี่มันจะตาย เพราะใช้บาปกรรมก็ดี ยอมตายดีกว่าใช่ไหม มันจะได้ไม่เจ็บปวด ทรมาน ต่อไปเจ้ากรรมนายเวรจะน้อยลง รีบหนีไปนิพพานเสียให้หมดทุกคน หากใช้มโนมยิทธิ จะรู้ว่าทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวร คือบาปเก่ารออยู่ข้างหลังพวกเจ้าทุกคน สิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดคือ ร่างกายของคนอย่าหลงรัก ของชั่วร้าย คือกายของเรา กายเขา คือขันธ์ห้า เราขันธ์ห้า เขาต้องไล่ขันธ์ห้าร่างกายนี้ออกจากจิต ถ้าไม่ไล่ร่างกายของเจ้าออกจากจิตเจ้า เจ้าก็จะทุกข์กายทุกจิตใจแน่นอนที่บอกมา เพราะต้องการให้เจ้าใช้กรรมด้วยปัญญาไม่ให้หลงฤทธิ์ ถอดจิตหนีขึ้นนิพพาน อย่านึกว่าจะพ้นนะ การทำบุญ เปรตสัมภเวสี เทวดาเขารออนุโมทนาเยอะ ถ้าผีวิญญาณที่เขาได้รับบุญกุศลที่เราอุทิศแผ่ไป เขาก็จะได้รับอภัยโทษ ให้ไปเกิดเป็นคนบ้าง ไปเกิดเป็นเทวดาบ้าง จงใช้มโนมยิทธิของเจ้าดูบ้าง ก็ไปเสวยบุญชั่ว ขณะตามกำลังของบุญ เมื่อหมดมาจะขอบุญอีกก็มีเยอะ ดังนั้นเจ้าควรทำสมาธิภาวนา แผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญกุศลไปยังสรรพสัตว์ทั้งสามโลกตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้าออกยิ่งดี ผู้ที่ขยันแผ่เมตตาจิตไปทั้งสามโลก คือนรกโลก มนุษย์โลก เทวโลก พรหมโลก จึงเป็นที่รักใคร่ควรของมวลเทพเทวดาและมนุษย์ ผีวิญญาณเร่ร่อนทั่วไป ปรทัตตูปชีวิกะเปรต จะคอยโมทนา จงท่องคำอุทิศส่วนกุศลให้ทุกท่าน ได้โมทนาอยู่เป็นประจำจะดีมาก จะผ่านท่านปู่พระยายมราชได้ยิ่งดี ท่านจะจำนำเป็นพยานที่เจ้าได้ทำบุญกุศลไว้ ตอนเป็นคน จงพูดถึงข้า คือท่านปู่พระยายมราชทุกครั้งเมื่อกระทำบุญ เมื่อเจ้าลงนรกไป ด้วยความประมาท ไม่ได้นึกถึงบุญความดี หรือพระพุทธเจ้าก่อนตายข้าหรือท่านปู่พระยายมราช จะได้บอกว่าเจ้าเคยฝากบุญไว้กับข้า คือท่านปู่พระยายมราชมาก่อน ข้าจะบอกให้เจ้าที่ ผ่านสำนักพระยายมราชว่า จงโมทนาสาธุยินดี ในบุญความดีเสีย บาปจะได้ตามไม่ทัน จะได้พ้นนรก ถ้าเจ้ามีกำลัง จิตจะฝากบุญกุศลให้แก่จิตวิญญาณของคนทั้งโลกก็ได้ ข้าจะได้ฝากบอกเขาว่ามีคนฝากบุญกุศลให้ ขอให้เขาโมทนา ถ้าเขาได้รับแล้วก็จะพ้นทุกข์ตามกำลังของจิตของเขาที่ได้ทำบุญกุศลได้ ถ้าหากเจ้าคิดจะแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งสามโลก ให้ทำดังนี้จะสะเทือนไปถึงทั้งสามโลก แต่เจ้าต้องมีศีลห้าบริสุทธิ์เป็นอย่างต่ำ และมีบุญทานภาวนาเป็นอย่างสูง ให้ว่าดังนี้ พระคาถาแผ่เมตตาทั่วไตรภพ สวดในนามพระพุทธเจ้าและแผ่เมตตาจิตไปยังสรรพสัตว์ทั้งสามโลก นรกโลก มนุษย์โลก เทวโลก สวดอย่างน้อยเก้าจบ อย่างมากตลอดเวลา พระคาถานี้ดิฉันจะแนบไว้ใต้คลิปนะคะ นะโมพระพุทธสิกขี พระพุทธเจ้าขอได้โปรดดลบันดาลให้สรรพสัตว์ทั้งสามโลก ได้หลุดพ้นจากภัยพิบัติ วัฏสงสารโดยสิ้นเชิง ด้วยพระบารมีมิอาจจะประมาณ ลูกขอนอบน้อมนมัสการด้วยจิตใจ ขอให้ลูกมีจิตสะอาดสว่างใส หลุดพ้นไซสู่บ้าน นิพพานเถิด สัมปจิตฉามิ คุณประโยชน์ของการอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาจิต ให้สรรพสัตว์ทั้งสามโลก ไปกับฉับพลันนรังสี รัศมีหกประการ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์แรก เริ่มมีดังนี้ หนึ่ง โปรดช่วยสรรพสัตว์ได้ แดนเปรต อสุรกาย มนุษย์โลกสัตว์ทั้งที่มีชีวิต และเป็นภูมิผี วิญญาณเร่ร่อน แผ่ไปทั่วเทวโลก พรหมโลก ได้รับโมทนาบุญกับเรา การแผ่เมตตา แผ่ส่วนกุศลไปยังสรรพสัตว์ทั้งสามโลก รวมถึงเจ้ากรรมนายเวร จงทำทุกวัน จงตัดเวร ตัดกรรม ให้อโหสิกรรมต่อกัน ยกเป็นอภัยทาน ถวายพระพุทธเจ้า ถ้าเราโกรธตอบ จะเพิ่มภพชาติให้เราเกิดมา ใช้หนี้เวรกรรมกันอีก สอง สวดด้วยจิตศรัทธาแท้ เทพ พรหมรักใคร่ สรรเสริญเมตตาติดตามรักษาเราให้อยู่เย็นเป็นสุข สาม สวดตลอดเวลา คิดปรารถนาสิ่งใดก็สมหวัง สี่ สวดตลอดเวลา จิตเป็นสมาธิ ภาวนาจิตไม่ฟุ้งซ่าน จิตสะอาดปราศจากนิวรณ์ ห้า จิตสะอาดสว่างไสว จิตหลุดพ้นจากการหลงยึดติดในขันธ์ห้า จิตเป็นจิตประภัสสร เป็นจิตพระอริยบุคคล เพราะเป็นจิตที่มีเมตตา เคารพบูชาพระรัตนตรัย มองเห็นภัยในวัฏสงสาร เป็นจิตฉลาด ไม่มีอวิชชา เป็นจิตที่มีพระนิพพานเป็นกรรมฐานได้แปดกรรมฐาน คือ หนึ่ง พุทธานุสติกรรมฐาน สอง ธรรมนุสติกรรมฐาน สาม สังขานุสติกรรมฐาน สี่ พรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ห้า อุปสมานุสติกรรมฐาน นึกถึงความดียิ่งของพระนิพพาน หก เป็นการอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ตัดเวรตัดกรรม ยกเป็นอภัยทาน ถวายพระพุทธเจ้า ถ้าเจ้าโกรธ ก็เป็นการเพิ่มภพเพิ่มชาติ เจ็ด การอุทิศแผ่กุศลไปยังสรรพสัตว์ทั้งสามโลก จงทำทุกๆวัน อย่างน้อยสวดเก้าจบ ช่วยทั้งคนทั้งผี ทั้งสัตว์โลก สัตว์นรก ช่วยเทพเทวดา มีโอกาสโมทนากับพวกเราด้วย แปด พระคาถา สวดพระนามพระพุทธเจ้านี้ พระท่านไว้ให้แก่มวลมนุษย์ มาจากเบื้องบน พระนิพพาน ให้สวดทุกวัน เพื่อช่วยมวลเวไนยสัตว์ และตนเองก็หลุดพ้นจากนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ไม่ต้องได้เกิดในแหล่งอบายภูมิสี่อย่างนี้ เป็นการเสริมบารมีให้แก่ตนและผู้อื่น เก้า การแผ่พลังจิตให้เป็นพลังไปรอบทิศ ทั่วจักรวาลทั้งสามโลก ทำจิตให้ว่างจากขันธ์ห้า ว่างจากกิเลสตัณหา ทำบุญกุศลทุกอย่าง ขอถวายทางจิต ให้องค์สมเด็จพระบรมครู พระพุทธเจ้า โปรดโมทนาบุญกุศลทุกๆพระองค์ เพื่อประโยชน์สูงสุดแด่มวลสรรพสัตว์ทุกจิต ให้ได้รับผลบุญที่ลูกแผ่ไปให้ทุกดวงจิตเถิด การขอแรงพลังจิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการขอแรงคลื่นวิทยุของท่านผู้เป็นใหญ่บุญบารมีใหญ่ ช่วยอีกแรงหนึ่ง เพื่อให้สรรพสัตว์สามโลกได้ยินคลื่นวิทยุได้ดียิ่งขึ้น จิตของสัตว์อบายภูมิน้อยนัก ที่จะได้รับได้ยินเหมือนคนตาบอด ถ้าเขาโมทนายินดีรับกับการอุทิศบุญ กุศลที่แผ่เมตตาไป ให้กับเขา ทำให้เขาเป็นสุข พ้นทุกข์จากอบายภูมิได้ทุกคน เราต้องทำจิตให้สะอาด ทำจิตว่างจากขันธ์ห้า ปล่อยพลังจิตไปทั่วรอบทิศจักรวาล สิบ สวดพระคาถาพระนามองค์สมเด็จพระปฐมบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ฝากบุญกุศลไว้กับท่านท้าวยมราชได้แน่นอน โปรดสัตว์ได้ทั่วทั้งสามไตรภพ แล้วแต่จะกำหนดจิตโปรดได้หมดทุกประเภท ทั้งชาติกำเนิดสี่ คือเกิดในไข่ เกิดในคูถ เกิดเป็นตัว เกิดขึ้นเอง เช่นผี เทพ พรหม ภูมิวิถีหก คือ หนึ่ง สัตว์นรก สอง เปรต สาม อสุรกาย สี่ สัตว์เดรัจฉาน ห้า คน หก เทวดาพรหม โปรดสัตว์ได้ตามวาระจิตของวิญญาณใดถึงพร้อม ย่อมสามารถเข้าถึงสุคติภูมิ คือสวรรค์ และคนชั้นสูงมีความสุขตามฐานะของกฎของกรรมต่างๆ ที่คอยกีดขวางงาน เป็นเมตตาบารมี กฎของกรรมก็ตามไม่ทัน เพราะบุญใหญ่ สารจากลุงพุทธ หรือพญายมราช ให้รักษาศีลให้เรียบร้อย ลุงจะลงมาทำงานเต็มที่ คนมีศีลจะได้รับการอภิบาล คนทุศีลจะได้รับเคราะห์ตามหนักเบา ทำบุญอุทิศแก่สรรพสัตว์ เพื่อให้เจ้ากรรมนายเวร ลด ละ เลิก จองเวรจองกรรม และอโหสิกรรมต่างๆให้ทุกคน ตัวเจ้าทั้งหลายจงโปรดอโหสิกรรมที่ผู้อื่นและใครๆที่ทำร้ายตัวเจ้าด้วย เพื่อถวายเป็นพุทธบารมี เป็นอภัยทาน พวกเจ้ามักจะขอกัน และรู้จักให้อภัยทาน พวกลุงมาทำงานเต็มที่ ฉะนั้นบอกญาติโยมที่เป็นนักบุญ ให้รักษาศีลภาวนาไว้ตลอด ตั้งแต่บัดนี้จนขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ปีชวด เมื่อเดินทางให้ระวังไว้บ้าง มีภัยธรรมชาติด้วย เวลาคิดจะทำอะไร อย่าคะนองด้วยวาจา อย่าไปแช่งใคร ด่าใคร อย่าไร้สติ เพราะกรรมจะมา พวกที่มีความเลว เขาจะแสดงออกเอง หากเธอทนไม่ได้ก็นิ่งเสีย เธอจะได้ฝึกอารมณ์ด้วย ขจัดโมหะจริต โทสะจริต รู้จักสติ สมาธิ และลดความโลภ ความอยากได้ อยากจะเป็น ใจจะได้นิ่ง ว่างๆไม่มีอะไรคิดฟุ้งซ่าน ให้จับลมหายใจ อานาปานสติ จิตจะได้พิจารณา อารมณ์ฟุ้ง อารมณ์รำคาญ บ้านจะมีความสุข เพราะคนในบ้านไร้อารมณ์ฟุ้งซ่าน สนุกแต่พอสนุก ขำก็แค่ขำ อย่าเพ้อเจ้อ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับสารจากท่านปู่ หรือลุงพุทธพยายมราช ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ